ครับเรื่องที่แล้วนะครับที่เราเรียนไปก็คือการละลายน้ำนะครับการละลายของสารนะครับก็คือหลักการ like dissolve like นะครับก็คือสารที่มีขั้วจะละลายกับสารที่มีขั้วนะครับสารที่มีขั้วคืออะไรสารที่มีขั้วคือต้องมีส่วนที่เป็นไอออนบวกไอออนลบ อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะครับแต่จริงๆถ้ามันมีไอออนบวกแล้วก็จะมีไอออนลบด้วยนะครับไอออนบวกไอออนลบอยู่ในโครงสร้างโมเลกุลนะครับมีขั้วแน่นอนและอีกกรณีหนึ่งก็คือเป็นสารที่มีส่วนที่เป็นพันธะไฮโดรเจนนะครับเป็นพันธะไฮโดรเจน มีส่วนที่เป็นพันธะไฮโดรเจนนะครับสมดุลนะครับกับโครงสร้างนะครับไม่น้อยเกินไปนะครับยิ่งมากยิ่งดีนะครับยิ่งมากยิ่งละลายน้ำได้ดีนะครับยิ่งเป็นสารที่มีขั้วนั่นเอง มีประจุบวกลบนะครับแล้วก็มี F พันธะไฮโดรเจนตรงนี้นะครับเขาเรียกว่าสารมีขั้วนะครับสารพวกกลุ่มพวกนี้ก็จะละลายด้วยกันเองได้นะครับ อย่างเช่นน้ำกับน้ำตาลอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็สารที่ไม่มีขั้วก็คือไม่มีที่กล่าวมาข้างบนนะครับสารที่ไม่มีขั้วก็คือเป็นสารที่มีพวก C กับ H นะครับ เป็นหลักนะครับ C กับ H อะไรพวกนี้นะครับเป็นหลัก ก็จะละลายเข้าด้วยกันนะครับพวกสารอินทรีย์ต่างๆนะครับสารอินทรีย์พวกที่ไม่มีส่วนที่เป็นพันธะไฮโดรเจนนะครับกับไม่มีไอออนบวกไอออนลบอยู่ในโครงสร้างนะครับก็จะละลายเข้าด้วยกันยกตัวอย่างเช่นน้ำมันกับเมนทอลเนาะนะครับเมื่อวาน ประมาณนี้นะครับเป็นสารที่ไม่มีขั้วก็จะละลายกับสารที่ไม่มีขั้ว หลักการ like dissolve like นะครับ ทีนี้นะครับมันก็จะมีสารบางชนิดนะครับที่มีทั้งส่วนที่มีขั้ว แล้วก็ส่วนที่ไม่มีขั้วอยู่ในโมเลกุลเดียวกันนะครับสารที่มีขั้ว กับไม่มีขั้วอยู่ในโมเลกุลเดียวกันเนี่ยนะครับมันก็จะมีส่วนหนึ่งที่เป็นพันธะไฮโดรเจนอีกส่วนหนึ่งก็จะมีเฉพาะพวก C กับ H นะครับก็คือไม่มีขั้วนั่นเองนะครับ ยกตัวอย่าง สบู่อะไรพวกนี้นะครับโดย โมเลกุลของสารเหล่านี้นะครับส่วนที่มีขั้วและไม่มีขั้วเนี่ยนะครับส่วนที่มีขั้วจะทำหน้าที่ ส่วนที่ไม่มีขั้วนะครับจะทำหน้าที่จับไขมันอย่างเช่นโฟมล้างหน้าก็ได้นะครับอย่างเช่นหน้าเรามันใช่ไหมนะครับเราก็ ถูโฟมล้างหน้านะครับมาแปะหน้าปั๊บส่วนที่ไม่มีขั้วก็จะไปจับกับไขมันอันนี้สมมุติว่าเป็นโฟมล้างหน้านะครับ ตอนเช้าหน้าตอนเย็นๆเลยนะครับ ทำงานอะไรมาทั้งวันนะครับหน้ามันนะครับ พอเราเอาโฟมล้างหน้าเข้าไปแปะหน้าของเรานะครับอันนี้คือไขมันเนาะนะครับคราบไขมันบนหน้าเรา แปะลงไปปั๊บส่วนที่ไม่มีขั้วของโฟมล้างหน้าก็จะหันด้านที่ไม่มีขั้วเนี่ยมาดูดกับไขมันแบบนี้นะครับเป็นมีลักษณะแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับส่วนที่เป็นสีแดงๆคือส่วนที่มีขั้วนะครับเป็นส่วนที่จะยึดจับกับน้ำได้ดีนะครับจะยึดจับกับน้ำได้ดีดังนั้นเวลาเราเอาน้ำมาล้างหน้าหลังจากที่เอาโฟมมาฟอกหน้ามาพอกหน้าแล้วเนี่ยนะครับ เวลาเราเอาน้ำมาล้างนะครับส่วนที่มีขั้วเนี่ยมันก็จะดูดซับกับน้ำแล้วก็ดึงเอาไขมันเนี่ยให้หลุดไปนะครับให้หลุดออกไป หลักการนี้นะครับใช้ในพวก สารทำความสะอาดนะครับเยอะแยะมากมายเลยยกตัวอย่างเช่นสบู่ก็ใช่นะครับ น้ำยาล้างจานก็ใช่นะครับเวลาเราล้างกระทะที่เราทอดผัดอะไรมาใหม่ๆมันก็จะมีคราบน้ำมันอยู่ในกระทะนะครับ ดังนั้นเวลาเราใส่ น้ำยาล้างจานลงไปนะครับส่วนที่ไม่มีขั้วก็จะไปจับกับน้ำมันบนกระทะนั่นเองนะครับจากนั้นเราก็เปิดน้ำล้างอีกทีนะครับน้ำที่มาจากก๊อกก็จะมาจับกับส่วนที่มีขั้วนะครับที่หันออกนะครับที่เป็นสีแดงๆพวกนี้นะครับ น้ำก็จะ ดูดซับนะครับจะยึดกับส่วนที่มีขั้วเนี่ยแล้วก็ดึงเอาคราบไขมันต่างๆที่อยู่ในภาชนะนะครับให้หลุดตามออกไปนั่นเองนะครับแล้วก็ถ้าเป็นส่วนที่ มีการจับกันของ ส่วนที่ไม่มีขั้วเนี่ยจับกันแบบเป็นวงล้อมของก้อนไขมันอยู่แบบนี้เลยนะครับเขาจะเรียกว่าไมเซลล์เนาะนะครับ ถ้าแบบหลุดออกมาคราบไขมันเนี่ยหลุดออกมาแล้วมี ส่วนที่เป็น สารที่มีทั้ง ส่วนที่มีขั้วแล้วก็ไม่มีขั้วเนี่ยนะครับจับกันล้อมรอบโมเลกุลทั้งหมดนะครับเขาจะเรียกว่าไมเซล แบบนี้นะครับ แล้วก็จะได้ของผสมนะครับระหว่างเป็นของผสมเนาะมันไม่ละลายเข้าด้วยกันนะครับเนื่องจากมันมีทั้งสารส่วนที่เป็นสารมีขั้วกับไม่มีขั้วอยู่ด้วยกันนะครับดังนั้นมันจะไม่ละลายเข้าด้วยกันนะครับมันจะอยู่กันนะครับปนระหว่างน้ำกับไขมันนะครับเขาจะเรียกว่าอิมัลชันนะครับอิมัลชัน เป็นของผสมระหว่าง สารที่มีขั้วกับสารที่ไม่มีขั้วนะครับในชีวิตประจำวันเราก็มีนะครับเป็นของผสมที่ ถ้าเราดูแบบด้วยตาเปล่านะครับโดยไม่ใช้หลักการอะไรพิจารณาเราก็มองเข้าไปเราก็อาจจะมันเป็นเนื้อเดียวกันแหละนะครับแต่จริงๆแล้วมันไม่ได้ละลายเข้าด้วยกันนะครับยกตัวอย่างเช่นน้ำนมอะไรพวกนี้เรามองเข้าไปมันก็จะเห็นเป็นขาวๆแยกไม่ออกเนาะนะครับเป็นเหมือนสารเนื้อเดียวแต่จริงๆไม่ใช่นะครับเป็นสาร ที่ไม่ได้รวมกันเป็นไม่ได้รวมกันเป็นเนื้อเดียวเนาะนะครับพวกนมพวกน้ำสลัดอะไรพวกนี้ครีมทาผิวอะไรพวกนี้เขาเรียกว่าเป็นอิมมัลชันนะครับไม่เกิดการละลายกันของสาร2ชนิดนะครับแต่ว่ามันจะเป็นโมเลกุลเล็กๆนะครับจะสังเกตยากนิดนึงนะครับว่ามัน ละลายเข้าด้วยกันอยู่หรือไม่นะครับ นี้เราก็จำไปเนาะนะครับ นม น้ำสลัดแล้วก็ครีมทาผิวนะครับ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับ สารอาหารต่างๆนะครับ ที่อยู่ใน ฉลากนะครับของผลิตภัณฑ์ อาหารต่างๆนะครับเวลาเราจะซื้ออะไรต่างๆนะครับ อย่างเช่นช่วงนี้นะครับเราลดไขมันอยู่นะครับไม่อยากกินไขมันในปริมาณที่มากนะครับ เราก็เราจะกินไขมันเฉพาะพวกที่เป็นอาหารที่แบบกินตามมื้อนะครับ3มื้อนะครับ แต่ถ้าเป็นแบบขนมขบเคี้ยวอะไรพวกนี้นะครับเราก็จะเลี่ยงไขมันเพื่อที่จะลดนะครับ ปริมาณแคลอรี่นะครับที่จะมากเกินไปนะครับ เราก็มาดูตรงนี้เลยนะครับ เราไม่ต้องการไขมันเราก็ไปดูตรงป้ายโภชนาการนะครับป้ายโภชนาการของ อาหารหรือว่าขนมนะครับต่างๆที่อยู่ในตามร้านค้านะครับเราก็ไปหาดู ว่ามันมีไขมันไหมนะครับขนมชนิดนี้นะครับเนี่ยเขาก็จะบอกไขมันอิ่มตัวมีไหมไขมันไม่อิ่มตัวนะครับ คอเลสเตอรอลนะครับ มีโปรตีนกี่กรัมนะครับถ้าเราต้องการสร้างกล้ามเนื้อนะครับเราก็ต้องดูตรงนี้นะครับโปรตีนนะครับ อย่างเช่นในนมในอะไรพวกนี้นะครับเราก็ต้องดูว่าโปรตีนมันเยอะหรือเปล่านะครับ ถ้าโปรตีนเยอะก็จะสร้างกล้ามเนื้อได้ดีนั่นเองนะคาร์โบไฮเดรตนะครับพวกน้ำตาลอะไรพวกนี้แหละนะครับ คาร์โบไฮเดรตก็จะมีทั้งหมด11กรัมนะครับ มีน้ำตาล10กรัมก็มีส่วนที่เป็นแร่ธาตุเนาะโซเดียมนะครับตรงนี้โซเดียม90มิลลิกรัมนะครับก็พยายามดูนะครับถ้าวันหนึ่งเนี่ยนะครับเรา กินโซเดียมนะครับช่วงเช้าเนี่ยเรากินผัดแล้วรู้สึกว่ามันเค็มเยอะละนะครับเราได้รับโซเดียมเข้าไปเยอะละนะครับพวกขนมพวกอะไรพวกนี้เวลาเราไปซื้อนะครับเราก็ควรเลี่ยงพวกที่มีโซเดียมเยอะๆนะครับเพราะว่าถ้าวันหนึ่งเนี่ยนะครับเรากินโซเดียมแบบทั้งวันนะครับเยอะเกินไปมันก็จะทำให้ไตของเราทำงานหนักนะครับ ธาตุโซเดียมเป็นแร่ธาตุที่ ต้องการนะครับจำเป็นต่อร่างกายแต่ไม่ได้ต้องการในปริมาณที่มากนั่นเอง มีวิตามินด้วยนะครับบาง ผลิตภัณฑ์บางอย่างก็จะบอกอย่างเช่นพวกนมอะไรพวกนี้นะครับพวกวิตามินนี่จะเขียนไว้ให้เห็นชัดเลยนะครับวิตามิน A วิตามิน B นะครับกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ และอันนี้ก็จะบอกไว้ด้วยว่าร้อยละปริมาณนะครับของสารอาหารที่แนะนำนะครับต่อ1วันเนี่ยสำหรับคนไทย <coughs> ที่มีอายุตั้งแต่6ปีขึ้นไปนะครับ ควรนะครับที่จะต้องการพลังงานในวันหนึ่งเนี่ยนะครับประมาณ 2,000 กิโลแคลอรี่นะครับ นี่เขาก็จะบอกนะว่า ทั้งซองเนี่ยนะครับมีพลังงานเท่าไหร่นะครับก็70กิโลแคลอรี่นั่นเองนะครับสำหรับ อาหารชนิดนี้นะครับน่าจะเป็นนมนะครับหน่วยบริโภค1แก้วนะครับอันนี้ โอเคนะครับทีนี้ก็มาสู่หัวข้อบรรจุภัณฑ์สำหรับอาหารนะครับ พวก ถ้าพูดถึงบรรจุภัณฑ์เนี่ยส่วนมากเลยนะครับเป็นพลาสติกทั้งหมดเลยเห็นไหมนะครับซองขนม กล่องขนมนะครับส่วนมากเป็นพลาสติกเนาะนะครับแต่เดี๋ยวนี้ก็จะมีการ ประยุกต์นะครับนำเอา กระดาษนะครับเข้ามาแทนพลาสติกเยอะละยกตัวอย่างเช่นพวกกล่องไมโลหลอดก็เช่นกันนะครับหลอดที่ใช้ ปักลงไปดูดนะครับบางชนิดเนี่ยนะครับบางยี่ห้อเนี่ยเขาเปลี่ยนเป็นหลอดกระดาษแล้วนะครับ แก้วนะครับแก้วที่ไว้ใช้ดื่มน้ำเนี่ยนะครับก็มีการนำแก้วที่เป็นกระดาษนะครับมาใช้ แล้วกินทีเดียวแล้วก็ทิ้งเลยนะครับถ้าทิ้งไว้นานๆนี่แก้วมันจะเปื่อยเนาะนะครับกินแล้วก็ ถ้าเติมแล้วก็ต้องรีบกินนะครับแล้วก็ทิ้งพวกกล่องโฟมอะไรพวกนี้ก็เปลี่ยนเป็นกล่องกระดาษหมดละนะครับบรรจุภัณฑ์ เพื่อที่จะลดปริมาณพลาสติกเนาะนะครับเพราะว่ามันย่อยสลายนานนะครับพลาสติกเมื่อเทียบกับกระดาษนะครับ ซึ่งเป็นสารอินทรีย์เนาะกระดาษ ใช้เวลาย่อยสลายไม่นาน นะครับเมื่อพูดถึงพลาสติกนะครับก็ต้องนึกถึงโพลิเมอร์ครับนะครับโพลิเมอร์เมื่อพูดถึงโพลิเมอร์นะครับแสดงว่ามีส่วนที่ขนาดใหญ่แล้วก็มีส่วนที่เป็นโมเลกุลขนาดเล็กนะครับโพลิเมอร์ โมเลกุลขนาดใหญ่ก็คือเรียกว่าโพลิเมอร์นั่นแหละนะครับแต่ถ้าโมเลกุลขนาดเล็กที่สร้างจนกลายเป็นโพลิเมอร์ก็ต้องพูดถึงโมโนเมอร์นะครับเราน่าจะเคยได้ยินแล้วนะครับครูน่าจะพูดมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับในหัวข้อของสารอาหารนะครับโมโนเมอร์คือโมเลกุลขนาดเล็กนะครับที่จับตัวกันนะครับจนเกิดเป็นโพลิเมอร์นั่นเองนะครับโพลิเมอร์เป็นโมเลกุลขนาดใหญ่ที่เกิดจากโมโนเมอร์หลายๆโมเลกุลมาต่อกันนั่นเองนะครับ โมโนเมอร์จับกันกลายเป็นโพลิเมอร์นั่นเองนะครับ โดย โมโนเมอร์ต่างๆนะครับโมโนเมอร์ชนิดต่างๆที่นำมาสร้างเป็นบรรจุภัณฑ์นะครับมาจับกันแล้วกลายเป็นโพลิเมอร์แล้วเกิดเป็น บรรจุภัณฑ์สำหรับใส่อาหารเนี่ยนะครับมันก็จะมีหลายชนิดแต่ละชนิดนะครับก็จะใช้โมโนเมอร์ที่แตกต่างกันไปนะครับโมโนเมอร์ที่แตกต่างกันไปเมื่อจับกันกลายเป็นโพลิเมอร์คุณสมบัติของพลาสติกชนิดนั้นนะครับ ก็จะมีความแตกต่างกันนะครับขึ้นอยู่กับชนิดของโมโนเมอร์นี่แหละนะครับ ก็มาดูนะครับตัวอย่าง อันแรกก็จะเป็นโพลีเอทิลีนนะครับโพลีเอทิลีนตัวย่อก็คือ PE นะครับ เวลา อ่านนะครับโพลิเมอร์นะครับเจอคำว่าโพลีเอทิลีนปั๊บนะครับถ้าเราอยากรู้โมโนเมอร์ที่ทำให้เกิดโพลีเอทิลีนเนี่ยคืออะไรนะครับให้เราอ่านคำข้างหลังคำว่าโพลีนั่นแหละนะครับตัดตรงโพลีนะครับ คำข้างหลังนะครับชื่ออะไรนั่นคือโมโนเมอร์ของมันนะครับนั่นคือชนิดของโมโนเมอร์ นั่นคือชื่อของโมโนเมอร์นั่นเองนะครับ ดังนั้นนะครับโพลีเอทิลีนนะครับคำข้างหลังคำว่าโพลีนะครับคือเอทิลีนดังนั้นโมโนเมอร์ที่สร้างโพลีเอทิลีนขึ้นมาก็คือโมโนเมอร์เอทิลีนนั่นเองนะครับ โมโนเมอร์เอทิลีนโดยโพลีเอทิลีนเนี่ย ก็จะมีคุณสมบัตินะครับทนความร้อนอยู่ที่ประมาณ 115 ถึง 135 องศาเซลเซียสนะครับ เป็นโพลิเมอร์ที่ไม่ถึงกับทนความร้อนมากนะครับดังนั้นจึงนิยมใช้ในบรรจุอาหารพวกที่ไม่ร้อนนะครับ พวกถุงพลาสติกอะไรพวกนี้นะครับ ถ้าเอาไปใส่ในอาหารพวกที่ร้อนมันก็จะทำให้เกินนะครับจุด หลอมเหลวของเขานะครับก็จะทำให้ถุงเนี่ยยุ่ยนะครับ พัสดุที่สร้างมาจากโพลีเอทิลีนเนี่ยนะครับเกิดการยุ่ยเกิดการ หลอมตัวนะครับหลอมเหลวนะครับมันก็จะ มีความเสียหายเกิดขึ้นนั่นเองนะครับ โดยโพลีเอทิลีนนะครับก็จะสามารถแบ่งออกเป็นอีก2ชนิดนะครับ ก็คือชนิดความหนาแน่นต่ำและชนิดความหนาแน่นสูงนะครับความหนาแน่นต่ำก็คือ LDPE นะครับ LDPE PE ข้างหลังนี่ก็คือโพลีเอทิลีนนั่นเอง LD ก็คือ low low ก็คือต่ำเนาะ density ก็คือความหนาแน่นนะครับ low density polyethylene ก็คือ polyethylene ชนิดความหนาแน่นต่ำนะครับ low เจอคำว่า L ก็ให้นึกถึง low นะครับ low D ก็คือความหนาแน่นต่ำนะครับ HD นะครับ high density high ก็แปลว่าสูงนะครับ high density ก็คือความหนาแน่นสูงนะครับ ความหนาแน่นต่ำแน่นอนครับทนความร้อนได้น้อยนะครับเพราะว่ามันจับกันด้วยความหนาแน่นต่ำนะครับพวกนี้ก็จะผลิตพวกถุงพลาสติกนะครับที่ใช้บรรจุของเย็นนะครับกล่องพลาสติกอะไรพวกนี้เนาะนะครับ แล้วก็ มี ประมาณนี้นะครับส่วนมากถ้า LDPE ให้นึกถึง วัสดุพลาสติกต่างๆที่เอาไว้บรรจุ สิ่งอาหารนะครับที่มีอุณหภูมิเย็นนะครับไม่ร้อนนะครับอุณหภูมิห้องก็ได้นะครับแล้วก็ของเย็นก็สามารถบรรจุได้แต่ไม่นิยมนะครับไม่สามารถนำเอาไปบรรจุ อาหารที่ร้อนได้นะครับ พวกกล่องอะไรพวกนี้นะครับทำเป็นกล่องข้าวแบบข้าวผัดตามสั่งแบบนั้นไม่ได้เลยนะครับเพราะว่ามันจะทำให้พลาสติกเนี่ยมันหลอมเหลวอะนะครับมันโดนความร้อนแล้วมันจะยืดนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นความหนาแน่นสูง HDPE นะครับอันนี้ก็จะมีความ ทนความร้อนนะครับขึ้นมามากกว่า LDPE เพราะว่ามันจับตัวกันด้วยความหนาแน่นสูงนะครับก็จะทนความร้อนได้ดีนะครับ ก็จะใช้ทำถุงพลาสติกนะครับหูหิ้วนะครับ ขวดพลาสติกขุ่นฝาขวดอะไรพวกนี้นะครับ มีความแข็งแรงมากกว่า LDPE นั่นเองนะครับพวกนี้ แล้วก็คุณสมบัติเพิ่มเติมก็จะมีน้ำหนักเบาเนาะนะครับถ้าเป็นโพลีเอทิลีนนี้นะครับ โค้งงอได้นะครับราคาไม่สูงนะครับราคาถูก นะครับก็จะนิยมใช้กันมากในถุงพลาสติกอะนะครับแต่ปัจจุบันก็ตามห้างสรรพสินค้าก็มีการลดใช้ละนะครับถุงพลาสติกเปลี่ยนมาใช้เป็นถุงผ้าแทนนะครับเพราะว่า มันก็จัดเป็นพลาสติกชนิดหนึ่งนะครับย่อยสลายใช้เวลาย่อยสลายนานนะครับ อันนี้ PE นะครับมีแบ่งออกเป็น2ประเภทก็คือ LDPE HDPE ถ้าพูดถึงโพลีเอทิลีนให้นึกถึงพวกถุงพลาสติกนะครับถุงพลาสติกต่างๆที่ใช้ใส่ของหิ้วของนะครับในตามห้างสรรพสินค้าต่างๆขวดพลาสติกอะไรพวกนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นโครงสร้างนะครับของ เอทิลีนนะครับ โพลีเอทิลีนก็คือมันจะจับกันแบบนี้นะครับไปจน infinity เลย n ก็คือจำนวนแบบเยอะๆเลยนะครับแล้วแต่จะเติมเข้าไปนะครับเป็นตัวเลขตั้งแต่1จนถึง infinity นะครับ สองอันเนี้ยนะครับ คือ โพลีเอทิลีนนะครับแต่ถ้าเป็นตัวเดียวแบบนี้นะครับเป็นแบบโมเลกุลเดียวแบบนี้นะครับอันนี้คือโมโนเมอร์นะครับ โมโนเมอร์ อันนี้เป็นโพลิเมอร์นะครับคำว่าโพลีขึ้นหน้านะครับมันคือโพลิเมอร์คำข้างหลังคำว่าโพลีนะครับคือโมโนเมอร์นั่นเองนะครับดังนั้นโมโนเมอร์ของโพลีเอทิลีนก็คือชื่อว่า เอทิลีนนั่นเองหน้าตาก็เป็นแบบนี้นะครับถ้าต่อกันไปเรื่อยๆนะครับจะกลายเป็นโพลิเมอร์ทันทีนะต่อเป็น แบบนี้นะครับ ต่อกันไปเรื่อยๆแบบนี้หลายๆโมเลกุลนะครับจะกลายเป็นโพลีเอทิลีนนั่นเองนะครับอันนี้ก็ต่อกันไปเรื่อยๆเลยนะครับก็จะกลายเป็นโพลีเอทิลีน ต่อไปนะครับ ต่อไปเป็น PP นะครับเมื่อกี้ PE เนาะนะครับอันนี้ PP โพลีโพรพิลีนนะครับโพลีโพรพิลีน ถามแล้วกันนะครับโพลีโพรพิลีนมีโมโนเมอร์ชื่อว่าอะไรครับ โพลีโพรพิลีน มีโมโนเมอร์ชื่อว่า
โมโนเมอร์โพรพิลีนค่ะ
โพรพิลีนถูกต้องนะครับ ดูคำข้างหลังคำว่าโพลีนะครับมันจะเป็น ชื่อของโมโนเมอร์ชนิดนั้นนะครับชนิสา โพรพิลีนนะครับก็คือตัดตรงนี้ปั๊บเจอคำว่าโพรพิลีนก็เนี่ยแหละคือโมโนเมอร์นะครับ โมโนเมอร์ของโพลีโพรพิลีน โดย โพลิเมอร์ชนิดโพลีโพรพิลีนเนี่ยนะครับจะสังเคราะห์ได้จากอันนี้โพรพิลีนอันนี้ก็คือโมโนเมอร์นั่นเองชื่อโมโนเมอร์เนาะนะครับมีคุณสมบัติคล้ายกับ โพลีเอทิลีนความหนาแน่นสูงนะครับก็คือ high density polyethylene นั่นเองนะครับแต่มีจุดหลอมเหลวเนี่ยสูงกว่าก็คือ มี ความสามารถในการทนความร้อนเนี่ยดีกว่า HDPE นะครับ โดยจะมีการทนความร้อนได้ดีกว่านะครับ ดังนั้นจึงนิยมนำมาทำเป็นบรรจุภัณฑ์นะครับ ที่ใช้บรรจุอาหารที่สามารถทนความร้อนได้นะครับ รวมไปถึง วัสดุที่สามารถนำไปใส่ในไมโครเวฟได้ด้วยนะครับ เพราะว่ามันทนความร้อนนั่นเองนะครับ พวกกล่องข้าวเซเว่น นะครับ ถุง อาหารนะครับ บรรจุภัณฑ์อาหารที่สามารถนำเข้าตู้ไมโครเวฟได้นะครับ ก็ล้วนทำมาจากโพลีโพรพิลีนนั่นแหละนะครับ หน้าตาของโพลีโพรพิลีนนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ จะมี CH3 นะครับ ถ้าเป็นโพลี เอทิลีนตรงนี้จะเป็นไฮโดรเจนเนาะนะครับ แต่ถ้าเป็นโพรพิลีนนะครับ ตรงนี้จะเป็น CH3 นะครับ แบบนี้ อันนี้คือโพลีโพรพิลีนนะครับ อันนี้คือโมโนเมอร์นะครับโพรพิลีนก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้ นี้เป็นโพลิเมอร์นะครับ ก็จะมี C ก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะครับ ต่ออยู่ตรงนี้ แล้วก็ต่อไปเรื่อยๆนะครับ ต่อไปเรื่อยๆ จนนับไป n จำนวนเลยนะครับ ก็คือตั้งแต่ 1 จนถึง infinity นะครับ ก็ต่อกันไปเรื่อยๆ เขาเรียกว่าโพลิเมอร์นะครับ ก็จะกลายเป็นพวกบรรจุภัณฑ์กล่องต่างๆนะครับ ที่เขาเอาไปขึ้นรูปนะครับ มันก็ต้องมีแม่พิมพ์เนาะนะครับ แล้วก็ ให้ความร้อนกับโพลีโพรพิลีน แล้วก็ปล่อยเข้าไปในแม่พิมพ์ มันก็จะออกมาเป็นรูปร่างนะครับ ของวัสดุนะครับพลาสติกต่างๆ ที่เอาไว้บรรจุอาหารนั่นเอง ถ้าพูดถึง PE ให้นึกถึงถุงพลาสติกนะครับ ไม่สามารถนำไปใส่ของที่มีความร้อนสูงได้ แต่ถ้าพูดถึง PP นะครับโพลีโพรพิลีนให้นึกถึงของที่ทน วัสดุใส่อาหารที่ทนความร้อนนะครับ พวกที่สามารถนำไปใส่ในเตาไมโครเวฟได้นะครับ อันนี้ PP โพลีโพรพิลีน ต่อไปนะครับ โพลีสไตรีนนะครับโมโนเมอร์ของโพลีสไตรีนชื่อว่าอะไรครับ ขอคนที่ยังไม่ได้ตอบ
โมโนเมอร์ส ค่ะ
<laughs> ขอคนที่ยังไม่ได้ตอบกันนะครับ
สไตรีนนะครับ
ครับสไตรีนครับ บัญชาเนาะ
ครับ
สไตรีนนะครับ ถูกต้องตัดคำว่าโพลีปั๊บก็เจอคำว่าสไตรีนตรงนี้นั่นเองนะครับ ดังนั้นสไตรีนคือโมโนเมอร์นะครับโมโนเมอร์ แบบนี้นั่นเองนะครับ โมโนเมอร์นะครับสไตรีนก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับ ถ้าเราเอาสไตรีนที่หน้าตาแบบนี้นะครับ ไปต่อกันหลายๆอันนะครับไปต่อกันหลายๆอัน ต่อกันหลายๆอัน ก็จะกลายเป็นโพลีสไตรีนนั่นเองนะครับ พูดถึงโพลีสไตรีนนะครับ ให้เรานึกถึงโฟมทันที โฟมกล่องโฟมนะครับกล่องโฟมต่างๆคุณสมบัติของโพลีสไตรีนนะครับก็จะคือมีน้ำหนักเบาก็นึกถึงโฟมนั่นแหละนะครับมันมีน้ำหนักเบาเนาะนะครับเพราะว่าข้างในนะครับของโฟมเนี่ยมันจะมีช่องว่างให้อากาศนะครับช่องว่างของอากาศอยู่ข้างในนั้นก็เลยสามารถ มีน้ำหนักเบาลอยน้ำได้อะไรพวกนี้นะครับ แข็งและเปราะนะครับก็ลองหักโฟมดูนะครับว่ามันเปราะขนาดไหนเนาะนะครับ นิยมนำมาทำเป็นกล่องโฟมบรรจุอาหารนะครับ แต่ ถ้าอาหารร้อนเกินไปนะครับโฟมพวกนี้ก็ จะยุ่ยได้เหมือนกันนะครับโฟมพวกนี้ก็จะมีลักษณะรูปร่างที่ บุบลงไปนะครับเมื่อเจอความร้อนมากๆดังนั้นเวลาเราไป ซื้ออาหารแล้วเขาบรรจุกล่องโฟมเนี่ยจะเห็นเขา นำ ถุงพลาสติกนะครับหรือว่าถ้าปลอดภัยที่สุดก็คือพวกใบตองนะครับใบตอง ถ้าโดนความร้อนแล้วมันไม่ได้ปล่อยสารเคมีอะไรออกมาเนาะนะครับแต่ถ้าเป็นพวกพลาสติกนะครับพวกนี้มันเวลาใส่ลงไปนะครับถ้ามันโดนความร้อนมันก็อาจจะเกิดการยุ่ยแล้วมีสารเคมีอะไรระเหยออกมานะครับก็จะปนเปื้อนกับอาหารนั่นเองนะก็มีความอันตรายนะครับพวกนี้ถ้าเขาใส่ในร้านค้าไหนใส่แบบกล่องนะครับโดยไม่มีอะไรมาลองเลยนะครับอันนี้อันตรายนะครับดังนั้นก็ดูด้วยเนาะ กล่องโฟมนะครับโพลีสไตรีนนะครับให้นึกถึงกล่องโฟม PS นะครับ ต่อไปนะครับ เป็น โพลีเอทิลีนเทเลฟทาเลตนะครับ โพลีเอทิลีนเทเลฟทาเลต มีโมโนเมอร์ชื่อว่าอะไรครับ
หนูค่ะ
ลลิตาครับ
เอทิลีนเทเรฟทาเลตเอ้ยใช่ปะวะ
ใช่ไหม
ค่ะค่ะครูเอทิลีนเทเรฟทาเลต
เอทิลีนเทเลฟทาเลตนะครับ อันนี้นะครับชื่อมันจะยาวนิดหนึ่งนะครับ ดังนั้นนะครับอันไหนชื่อยาวๆให้เราเข้าใจว่ามันมีโพลิเมอร์นะครับ มันมีโมโนเมอร์มากกว่า1ชนิดนะครับมาจับตัวกันนะครับมันมีโมโนเมอร์มากกว่า1ชนิดมาจับกัน ที่ลลิตาบอกว่าเอทิลีนเทเลฟทาเลตอันนี้ก็จริงๆก็ไม่ผิดนะครับแต่ โมโนเมอร์ตัวนี้นะครับมันเกิดการรวมกันระหว่าง2โมโนเมอร์มาละนะครับเป็นเหมือนการฟิวชั่นกันนะครับของโมโนเมอร์2ตัวแล้วก็กลายเป็นโมโนเมอร์ที่มีชื่อว่าเอทิลีนเทเลฟทาเลตนะครับโดยโมโนเมอร์2ชนิดนะครับที่มาจับก็คือมีไดเมทิลนะครับเทเลฟทาเลตตรงนี้นะครับแล้วก็เอทิลีนไกลคอลนะครับเอทิลีนไกลคอล2ตัวนี้นะครับเขาจะมาฟิวชั่นกันก่อนนะครับก็คือมารวมโครงสร้างกันนะครับก็จะได้โครงสร้างนะครับหน้าตาเป็นก้อนแบบนี้มานะครับอันนี้คือเอทิลีนเทเลฟทาเลตแล้วนะครับ ก้อนนี้มาต่อกันหลายๆก้อนนะครับก็จะกลายเป็นโพลีเอทิลีนเทเลฟทาเลตนะครับ ทีนี้จากที่เราเรียนมาเมื่อกี้นะครับ มันก็จะมีทั้งที่เป็น โมโนเมอร์นะครับโมโนเมอร์แบบชนิดเดียวอะนะครับชนิดเดียวกับโมโนเมอร์ตั้งแต่2ชนิดขึ้นไปเนาะนะครับมารวมกันนะครับถ้าเป็นโมโนเมอร์มีแค่โมโนเมอร์ชนิดเดียวยกตัวอย่างเช่น PE โพลีเอทิลีนนะครับ PP โพลีโพรพิลีนแล้วก็ PS โพลีสไตรีนอะไรพวกนี้นะครับมันมีโมโนเมอร์ชนิดเดียวนะครับเขาเรียกว่าพวกโฮโมโพลิเมอร์นะครับโฮโมโพลิเมอร์เนี่ยพวกนี้เห็นไหมตรงนี้ที่เขา ทำโครงสร้างให้เห็นนะครับมันจะมีแค่ ตัวเดียวเนาะนะครับ มันจะมีแค่สไตรีนแค่ตัวเดียวนะครับ เขาเรียกว่าโฮโมโพลิเมอร์เนาะนะครับโฮโมก็คือเหมือนนั่นเองนะครับ โฮโมโพลิเมอร์นะครับ อันนี้มีตั้งแต่2ตัวขึ้นไปนะครับมีตั้งแต่2ตัว ถ้ามีโพลิเมอร์นะครับตั้งแต่2ตัวขึ้นไป เขาจะเรียกว่า โคโพลิเมอร์นะครับโคโพลิเมอร์ก็คือมีการนำเอาโพลิเมอร์ตั้งแต่2ชนิดเนี่ยมา co กันนะครับมารวมกันนะครับโฮโมโพลิเมอร์กับโคโพลิเมอร์นะครับ แบบนี้ อันนี้คือข้อแตกต่างนะครับถ้ามี2ชนิดมารวมกันแบบนี้ ซึ่งโคโพลิเมอร์เนี่ยนะครับเวลาเราสังเกตชื่อมันจะยาวนะครับง่ายๆชื่อมันจะยาวนะครับแสดงว่าชื่อยาวๆแบบนี้มันเอาโพลิเมอร์นะครับตั้งแต่2ชนิดมันเอาโมโนเมอร์ตั้งแต่2ชนิดเนี่ยมาฟิวชั่นกันมารวมกันมา co กันนั่นเองแล้วเกิดเป็นโมโนเมอร์ชนิดใหม่แล้วก็ไปรวมกันก็จะกลายเป็นโพลิเมอร์นั้นๆนะครับ โดยโพลิเมอร์เอทิลีนเทเรฟทาเลตนะครับก็จะมีคุณสมบัติก็คือ เป็นโพลิเมอร์ที่มีความแข็งแรงนะครับเหนียวนะครับนิยมนำมาใช้ทำขวดน้ำนะขวดน้ำเนี่ยนะครับเราจะเจอ2อย่างก็คือ PET หรือว่า PETE มันอันเดียวกันนะครับเนี่ยสองอันเนี้ย PET กับ PETE เนี่ยนะครับมันก็คือโพลีเอทิลีนเทเรฟทาเลตนั่นแหละ และอีกอย่างหนึ่งที่เราจะเจอก็คือในขวดน้ำนะก็คือ PE ก็คือตัวแรกเลยนะครับโพลีเอทิลีน เฉยๆนะครับแต่เป็นแบบ high density นะครับโพลีเอทิลีนแบบ high density ก็คือความหนาแน่นสูงนะครับในขวดน้ำนะครับถ้า ใครมีขวดน้ำอยู่ใกล้ๆลองเอามาพลิกๆดูนะครับลองหาดูมันจะเป็นตัวนูนๆขึ้นมานะครับถ้าเจอตัวนูนๆเขียนว่า PET แสดงว่าทำมาจากโพลีเอทิลีนเทเรฟทาเลตนะครับถ้าขวดน้ำนะครับมีคำว่า PE เฉยๆก็มาจากโพลีเอทิลีนนะครับชนิด high density เนาะนะครับ HD นั่นเอง อันนี้ก็โพลีเอทิลีนเทเรฟทาเลตให้นึกถึงขวดน้ำนะครับ น่าจะเหลืออีกอันหนึ่ง เดี๋ยวอันนี้นะครับ เดี๋ยวมาต่อกันในช่วงที่2เนาะนะครับเดี๋ยวครูขอเวลา10นาทีในการนำวิดีโอออกมานะครับที่อัดออกมา